จะเป็นด้วยภาวะเศรษฐกิจอันย่ำแย่ หรือจะเป็นด้วยความไม่เอาไหนของรัฐบาลเฮงซวยก็ตามที่ แต่ผู้ที่เดือดร้อน รับผลกรรมแห่งความเลวร้ายเหล่านี้ นั่นคือประชาชน พวกกัดฟันเสียภาษี ให้คนของรัฐเอาไปถลุงเล่นอย่างขมขื่นใจ โจรผู้ร้ายเต็มเมือง ปล้นชิงวิ่งราวไม่เว้นแต่ละวัน มันช่างเป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวยิ่งสำหรับประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะเมืองกรุง ตำรวจนครบาล ต้องแบ่งแยกกันเป็นก๊กเป็นเหล่า ตำรวจนครบาล ต้องโหมงานไล่ล่าเหล่ามิจฉาชีพอย่างหนัก ปราบปรามโจรผู้ร้ายทุกรูปแบบ ใช้ความรุนแรงเฉียบขาด หรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกกันว่าจับตาย ศพแล้วศพเล่าที่พวกเหิมเกริม ซึ่งก่อความไม่สงบขึ้น ด้วยการปล้นชิงเขากิน ถูกตำรวจนครบาลจับตาย แต่ก็ดูเหมือนว่าก็ยังมีข่าวให้เห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน นี่มันอะไรกันนักหนาบ้านเมืองเรา ครับ ตำรวจก็เป็นเพียงผู้แก้ปัญหาปลายเหตุ เป็นส่วนราชการที่ให้ความปลอดภัยแก่ประชาชนเบื้องต้น ซึ่งไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือเบา ดีหรือชั่ว ไม่สบอารมณ์ก็มาลงที่ตำรวจ ตำรวจเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด การทำงานจึงมีทั้งข้อดีและข้อผิดพลาด ดังนั้น เราจึงได้นำเอาข้อดีของตำรวจ ว่าพวกเขาทำงานกันเหน็ดเหนื่อย เสี่ยงชีวิตอย่างไรบ้างมาเสนอแด่ท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากความเหิมเกริมของเหล่าวายร้ายเมืองกรุง ตำรวจนครบาล ซึ่งนำโดย พลตำรวจโทสำเนา วิทิตวรการ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล จึงได้มีคำสั่งตั้งหน่วยปราบพิเศษขึ้น โดยมีพลตำรวจตรีมนัส ครุฑชัยยัน รองผู้บัญชาการฝ่ายปราบปราม เป็นผู้อำนวยการ และให้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแต่ละเขต รับผิดชอบในพื้นที่ กองกำลังที่สำคัญ เลือกเอานายตำรวจมือปราบระดับพระกาฬ จากกองกำกับการสืบสวนสอบสวน ซึ่งมอบหมายให้สารวัตรแต่ละแผนก แบ่งงานกันตามลำดับ จากรายงานของกองกำกับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจนครบาลพระนครเหนือ รายงานเหตุพิเศษ กรณีวิสามัญคนร้ายปล้นทรัพย์ ชิงทรัพย์ผู้เบิกเงินธนาคาร เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พนักงานตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือ ได้ร่วมกันทำการจับกุมคนร้าย ซึ่งมีพฤติกรรมปล้นทรัพย์ และชิงทรัพย์ผู้เบิกเงินจากธนาคาร และยิงต่อสู้กับเจ้าพนักงาน เป็นเหตุให้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยิง จนถึงแก่ความตายจำนวนสามคน เหตุเกิดที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาหลักสี่ ถนนแจ้งวัฒนะ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ในท้องที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง เรื่องราวของเหตุวิสามัญของตำรวจนครบาล หรือการจับตายโจรปล้นชิงทรัพย์ หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งกลายเป็นข่าวใหญ่โต ได้รับคำชมเชยจากอธิบดีกรมตำรวจในครั้งนี้ เราจะขอนำท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไปพบกับเบื้องหลังความเป็นมาอย่างเข้าถึงเหตุการณ์ เสียงกลิ่งโทรศัพท์ดังขึ้นในวันนั้น ภายในห้องสืบสวนเหนือ ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจตรีวีรศักดิ์บุรพากาศสารวัตรแผนกสามซึ่งเป็นผู้รับสายเสียงจากฝ่ายโน้นต้องการพูดกับพันตำรวจโทวินัยเปาอินหรือพันตำรวจโทคงเดชชูศรี นายตำรวจมือปราบซึ่งได้ชื่อว่าจัดอยู่ในระดับพระกาฬ สายโทรมาครับเฮียพันตำรวจตรีวีรศักดิ์บอกกับพันตำรวจโทวินัย ก่อนที่ฝ่ายหลังจะหยิบหูขึ้นมาฟังพูดคุยอยู่ครู่ใหญ่จึงวางสาย จะมีการปล้นที่ธนาคารไทยพาณิชย์หลักสี่พันตำรวจโทวินัยเปรยขึ้นพอดีกับพันตำรวจโทคงเดชชูศรี เดินเข้ามาในห้องใบหน้ายิ้มระรื่น มีงานทำกันอีกแล้วพวกเราพันตำรวจโทคงเดชว่า อะไรหรือเฮีย พันตำรวจโทวินัยสงสัย มันจะมาปล้นกันอีกที่ไหนครับธนาคารหลักสี่วันหวยออกพันตำรวจโทวินัยอ้าปากค้าง เมื่อได้ยินคำพูดของพันตำรวจโทคงเดชชูศรี ทั้งทั้งที่ตัวเอง เพิ่งจะรับรายงานจากสายเมื่อสักครู่เป็นข้อมูลเดียวกัน แก๊งไหนครับเฮีย จะเป็นแก๊งเดียวกับที่ผมได้รับรายงานหรือเปล่า ไอ้ช้างวัดประดู่พันตำรวจโทคงเดชชูศรี เรียกบรรดามือปราบในทีมเข้าประชุมหารือวางแผน เพื่อเตรียมจับวายร้ายปล้นธนาคารเพราะตามสายรายงานเข้ามาว่าแก๊งนักปล้นมืออาชีพไอ้ช้างวัดประดู่กำลังเตรียมพลพรรคนักปล้นลงมือปฏิบัติการติดตามเหยื่อซึ่งเป็นเศรษฐีที่ดินจัดสรรย่านรังสิตจะนำเงิน เจ็ดแสน บาทมาฝากธนาคารไทยพาณิชย์สาขาหลักสี่ในตอนบ่ายของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หลังจากที่รายงานผู้บังคับบัญชาไปตามลำดับชั้นแล้ว ทีมงานกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลเหนืออันประกอบด้วยพันตำรวจเอกประมวลศักดิ์นิลคุปผู้กำกับการพันตำรวจโทคงเดชชูศรีพันตำรวจโทวินัยเปาอินและกำลังเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่งได้ติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารดังกล่าวทันทีและแล้ววันดีเดย์ก็มาถึงกำลังตำรวจจากสืบสวนเหนือ กระจายกันตามแผนสี่จุดจุดแรกคือ พันตำรวจโทวินัยเปาอิน กับพันตำรวจโทอุทัยนิ่มเสมออยู่ชั้นบนของธนาคารจุดที่สองพันตำรวจโทคงเดชชูศรี กับร้อยตำรวจเอกประกรณ์เสริมสุวรรณ เฝ้าอยู่ตรงข้ามธนาคารจุดที่สามพันตำรวจโทพานุพงศ์สิงหราณอยุธยากับพันตำรวจโทวีรศักดิ์บุรพาการร้อยตำรวจเอกสมชายโชติเศรษฐ์ร้อยตำรวจโทเพชรรัตน์แสงชัยและกำลังซุ่มอยู่หลังธนาคารส่วนจุดที่สี่พันตำรวจเอกประมวลศักดิ์นิลคุปกับพันตำรวจโทพเดชทลวงศ์ซุ่มอยู่ตรงข้ามตึก เค แอล เอ็ม การรอคอยของเจ้าหน้าที่ตำรวจเต็มไปด้วยความอดทนและใจจดใจจ่อจนกระทั่งเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนาฬิกาตามเวลาไซโก้ รถแท็กซี่ดัตสันซันนี่สีฟ้าหลังคาสีขาวหมายเลขทะเบียนหนึ่งททหารสามเจ็ดหนึ่งแปดกทมบรรทุกเอาชายฉกรรจ์สองคน แล่นเข้ามาจอดในเป้าหมายพร้อมทั้งรถมอเตอร์ไซค์คาวาซากิสีเขียวหมายเลขทะเบียนสองชช้างสี่เก้าห้าศูนย์มีคนขับคนเดียวรวมเป็นทั้งหมดสามคน และขณะเดียวกัน ก็มีรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาสมทบอีกสองคัน รวมเป็นห้าคนตามที่สายรายงานทุกประการ ชายฉกรรจ์คนที่เป็นหัวหน้า มีเคราดกเต็มหน้า นั่นคือไอ้ช้างวัดประดู่ไอ้ตัวหัวหน้าพันตำรวจโทคงเดชชูศรีจองเอาไว้แล้วโดยที่ตัวมันเองไม่มีโอกาสรู้เลยว่า ยมบาลกำลังจะปลิดชีวิตมันอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เหยื่อที่มันหมายตาเอาไว้นั้น ก้าวออกมาจากธนาคารพร้อมกับกระเป๋าเงินเพื่อเดินมาขึ้นรถเก๋งโดยไม่รู้ตัวอีกเช่นกันว่า ตำรวจและโจรกำลังจะปะทะกันคนร้ายทั้งหมดมีท่าทีลังเลเพราะดูจากสถานการณ์แล้วว่าพวกมันกำลังตกอยู่ในเป้าหมายไม่แน่ใจว่าแผนการของมันตำรวจจะรู้แก่หรือไม่มันยืนซุบซิบกันอยู่ชั่วครู่จนกระทั่งรถเก๋งของเหยื่อที่เบิกเงินจากธนาคารเคลื่อนออกไป พันตำรวจโทคงเดชลงมือก่อน โดยเข้าประกบไอ้ช้างวัดประดู่หัวหน้าที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาคนเดียวซึ่งกำลังซุบซิบกับเพื่อนร่วมแก๊ง หยุดอย่าขยับนี่ตำรวจขอตรวจค้นอย่าคิดสู้ สัญชาตญาณของวายร้ายย่อมแน่นอนเหลือเกินว่าจะไม่ยอมให้ตรวจค้นกันง่ายๆมันผละออกจากพวกพยายามวิ่งหนีจะไปขึ้นแท็กซี่ แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปเสียแล้วเมื่อมือปราบพระกาฬเข้าถึงตัวล็อกคอมันเอาไว้ได้ ฉากการต่อสู้ก็ระเบิดขึ้นเมื่อมือขวาของมือปราบพระกาฬ ลั่นกระสุนปืนในระยะเผาขนไอ้ช้างวัดประดู่ที่ขมับขวา พร้อมกับวิญญาณชั่วของมัน ล่องลอยไปพบยมบาลเป็นศพแรกเหตุการณ์ชุลมุนหน้าธนาคาร พร้อมกับเสียงปืนดังสนั่น ทำให้ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแตกฮือวิ่งหลบกระสุนปืนจากฉากการดวลอย่างจ้าละวัน มอเตอร์ไซค์ซึ่งวายร้ายสองคนจอดรอจังหวะอยู่เยื้องธนาคาร ไว้ตัวติดเครื่องเพ่นหนีไปทางบางเขน หายเงียบปะปนไปกับยวดยานซึ่งตำรวจไม่สามารถติดตามได้ทันความรวดเร็วของวายร้ายมอเตอร์ไซค์สองคันฝ่าด่านของพันตำรวจเอกประมวลนิลคุปกับพันตำรวจโทประเดชทละวงไปได้อย่างลอยนวล ย้อนกลับเข้ามาหาฉากการดวลปืนระหว่างตำรวจกับโจรหน้าธนาคารไทยพาณิชย์หลักสี่ หลังจากที่ไอ้ช้างวัดประดู่ตัวหัวหน้าแก๊งได้ถูกพันตำรวจโทคงเดชชูศรี ดับชีพเป็นศพแรกแล้วที่เหลืออีกสองคนเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นก็วิ่งหนีเข้าไปด้านหลังธนาคารซึ่งเป็นซอยเล็กๆก็ไปจ้าเอกับพันตำรวจโทภานุพงศ์สิงหราณอยุธยา กับพันตำรวจตรีวีรศักดิ์และร้อยตำรวจเอกสมชาย การดวลแลกกระสุนกันระหว่างชีวิตกับชีวิตก็ระเบิดขึ้นเสียงสนั่นศพที่สองจบชีวิตคว่ำอยู่ข้างธนาคารและเหลือคนสุดท้ายลั่นกระสุนเข้าใส่ตำรวจแต่วิ่งยิงสู้ไปได้อีกประมาณสิบสองเมตรก็ถูกกระสุนปืนตำรวจล้มกลิ้งดับชีพอีกเป็นศพที่สาม มันเป็นฉากการต่อสู้ที่ออกรส ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ชีวิตต่อชีวิต ถึงลูกถึงคน สำหรับลูกผู้ชายที่เกิดมาบนวิถีทางของนักสู้ แต่ความตายของคนแต่ละประเภทที่จบลงไปนั้น มันเป็นชีวิตที่สังคมประณามว่าชั่วร้าย เป็นภัยต่อสังคม อีกฝ่ายหนึ่งนั้นเล่า คือผู้พิชิตผู้ชนะ ซึ่งได้รับคำชมเชยว่า เป็นมือกฎหมาย ความแตกต่างในเงื่อนไขของสังคม มันจึงอยู่ที่ตรงนี้เอง หลังจากวิสามัญสามศพ ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือ ก็แจ้งเหตุไปยังสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง เจ้าของท้องที่เกิดเหตุ พันตำรวจโทวิชัย ชุ่มจินดา สารวัตรใหญ่ดอนเมือง กับพันตำรวจตรีทศวิน สินภูลผล สารวัตรสอบสวน ได้นำกำลังตำรวจมาสอบสวน และในขณะเดียวกัน พลตำรวจโทสำเนา วิทิตวรการ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และกำลังเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่ง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิป่อเต็กตึง ได้มาร่วมกันสอบสวนชันสูตรพลิกศพ ศพแรกเคราเต็มหน้า ตำรวจคุ้นหน้าคุ้นตาไปอย่างดี รู้จักกันในนามนายช้าง วัดประดู่ มีภูมิลำเนาเป็นนักเลงอยู่ในซอยอาทรอุปถัมภ์ ถนนประชาราษฎร์สายหนึ่ง แขวงบางซื่อ เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร มีบาดแผลถูกยิงที่ขมับ ปืนพก สิบเอ็ด มอมอ ยังกำแน่นอยู่ในมือ กระสุนหนึ่งปลอก ในตัวมีหมวกไหมพรมแบบไอ้โม่งเหน็บอยู่ที่เอว ศพที่สอง คือนายประสิทธิ์ โพธิพัฒน์ อายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดขอนแก่น เจอกระสุนเข้าที่บริเวณหน้าอก หน้าท้องสองนัด แก้มซ้ายสองนัด มีปืนพกขนาด สิบเอ็ด มม ตกอยู่ข้างๆ และขนในตัวพบหมวกไหมพรมแบบไอ้โม่ง และเครื่องรางของขลังแบบประหลัดขิก แขวนอยู่ที่เอว ศพที่สาม ชื่อนายหัตถชัย รัตนโกสินทร์ อายุ ยี่สิบ ปี อยู่ที่อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ถูกยิงเข้ากกหูซ้าย หน้าอกซ้าย นอนตายอยู่ข้างธนาคาร ในมือกำปืนพกออโตเมติก ขนาดจุดสองสอง กระสุนยิงไปหลายนัด ในตัวพบหมวกไหมพรมแบบไอ้โม่งเช่นเดียวกัน ในลักษณะการเตรียมพร้อมเข้าทำการปล้น สามศพสามชีวิต จบสิ้นชีวิตชั่ว โดยมอบการสอบสวนให้เป็นหน้าที่ของตำรวจสน.ดอนเมือง เจ้าของท้องที่เป็นพนักงานสอบสวน ส่วนนายตำรวจ ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ มีพันตำรวจโทคงเดช ชูศรี ผู้ต้องหาที่หนึ่ง พันตำรวจโทภานุพงศ์ สิงหรา ณ อยุธยา ผู้ต้องหาที่สอง พันตำรวจตรีวีรศักดิ์ บุรพาการ ผู้ต้องหาที่สาม ร้อยตำรวจเอกสมชาย โชติเศรษฐ์ ผู้ต้องหาที่สี่ การขยายผลต่อมา รถแท็กซี่คันที่ใช้เป็นพาหนะปฏิบัติการ เป็นรถของนายสมมาตร ถูกคนร้ายปล้นที่ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่ง เมื่อคืนวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก่อนลงมือปฏิบัติการใหญ่หนึ่งวัน และเมื่อเปิดแฟ้มประวัติอาชญากรรมก็พบว่า คนทั้งสามมีหมายจับของสน.พระราชวัง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกา ร่วมกันยิงนายอุทัยวนานันท์จนถึงแก่ความตายเหตุเกิดข้างสนามยิงปืนรอดอหมายจับที่สภ.ดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ได้ร่วมกันสังหารนางทองคำบุรศิริรักษ์จนถึงแก่ความตาย เหตุเกิดหน้าร้านเสริมสวยทิพย์หมู่ที่เก้าตำบลดอนทรายอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี หมายจับสภ.กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร คนตายทั้งสามได้ร่วมกันสังหารผู้อื่นเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเหตุเกิดที่ห้องอาหารใกล้โรงภาพยนตร์ศรีกระทุ่มแบนอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครส่วนคดีอื่นๆกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบขยายผล และในเรื่องนี้ ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนร้ายอีกสองคนที่หนีรอดไปได้ ทั้งที่ด่านจุดนั้นเป็นจุดของนายตำรวจระดับผู้กำกับมือปราบเฝ้าอุดทางนี้อยู่นายตำรวจผู้หนึ่งซึ่งร่วมอยู่ในทีมจับตายโจรกลุ่มนี้ ได้เปิดเผยว่าการปลิดชีพมนุษย์มันเป็นบาปแต่โดยหน้าที่เราต้องทำ ในวันเกิดเหตุผู้คนชุลมุนมาก ไม่สามารถจะทำอะไรสองคนที่หนีไปได้ แต่เราก็รู้ตัวหมดแล้วมีเคล็ดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราไม่ยิงเขาเขาก็ต้องยิงเราบางครั้งมันก็เหมือนกับมีผีสิงเมื่อยิงคนมากๆมันก็เคยมือนอนหลับก็ฝันเห็นแต่การยิงกันมีคดีเกิดขึ้นที่ไหน ก็อยากจะยิงทิ้งลูกเดียวยังมีอีกหลายคนที่ยังโลดแล่นอยู่บนเส้นทางชีวิตซึ่งลิขิตตัวเองลงไปสู่ความชั่วร้าย มันจะเป็นเหตุผลที่มาจากเงื่อนไขอะไรก็ตามเถิดการกระทำที่ผิดกฎหมายเป็นสิ่งเลวร้ายในสังคม ซึ่งจะต้องถูกขจัดออกไปและเราขอมอบโบแดงอีกชิ้นหนึ่งให้กับตำรวจนครบาลสืบสวนเหนือ ทีมงานที่พิชิตโจรแก๊งนี้ ครับ ก็จบลงแล้วสำหรับเรื่องนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ